ทำไม
ผมกินยาผิดซองเหมือนไรอันนี่แหละ เดี๋ยวรอเหมือนคณะสมบัติเมธานี
อืม
สอนราม
นั่นแหละประมาณนั้น
สอนรามน้ำเพชรนะ
นี่กินมายัง
ยังไม่ได้กินนะเนี่ยยังก็หล่อเท่าน้องไรอันแล้ว
โอเคเออแดนเซอร์นี่ต้องบำรุงหน่อยนะปิวว่อน
ปิวว่อนเลย
ปิวใส่หัวคุณพี่คนนี้ที่กำลังถือกล้องอยู่ครับผมเมื่อกี้ขอประทานโทษด้วยขออนุญาตขำไปแล้ว
อ๋อ มีขออนุญาตขำด้วยเหรอไม่ทันแล้ว
ขำไปแล้ว เป็นผู้ใหญ่ไงเราไม่อยากเยาะเย้ยเขา
เราเป็นผู้ใหญ่
ร้องเพลงต่อดีกว่าอุ้ยคุณแม่ถือมะม่วงมาให้ด้วย
เดี๋ยว
ให้เลยไหม
แม่อันนี้เขาเรียกมะม่วงอะไร
วันนั้นอ๋อ
อ๋อวันนั้นบ่นว่าลูกเดียว
เนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าลูกมะม่วงอะไรแม่
ใช่ มาเป็นพวงเลยนะ
อ๋อ
มะม่วงเบาไหมอันนี้ ไม่เบานะหนักอยู่นะ
เนี่ยที่ถามเนี่ยจะเอามุกนี้แหละ
เขาไม่สนใจเลย
ไม่ทันสักที
ขอบคุณมะม่วงเบาไม่เบาไม่เบา
นี่ ไม่เบาไม่เบา
เอาถุงไปด้วยอ๋อแยกถุงเลยนะขอบคุณครับ โอเคฮะ
มะม่วงหรือก๋วยเตี๋ยวที่ใส่แยกถุงแยกถุง
เอามาเอามีดมาขวานกินกันมาเร็วมา
โอ้ยมีน้ำจิ้มด้วย
มีน้ำจิ้มด้วยนะแม่นะโอ
โอ้นี่เขาเรียกอะไรกะปิหอมไหมแม่นะ
้
กะปิหวานโอ้กะปิหวาน
กะปิหวาน ตั้งวงเลย
โอ้
จะทำยังไงแม่ตั้งวงเนี่ย
ตั้งวงกิน
ฮะ
มะม่วงเนี่ย
ยังไงจะป๊อกเด้งกันไหมหรือยังไง
ไอเราฉีกพยายามกินมะม่วงแล้ว
ฮะอ๋อนี่คนนี้เขาโดนประจำ
อ๋ออันนี้เจ้า เอาคารวะฮ่องเต้
เขาโดนกินประจำ
เป็นเจ้าอะ
เป็นเจ้าเป็นเจ้า
เจ้า โอ้ปุ๊บ
นี่ใส่แว่นตาดำใช่อะไรคว้าลูกตาไปขายแล้ว
อะไร
โดนกิน หยอก
หยอกหยอกหยอก
หยอก
เนี่ย
อะไร
แต่ปกติแล้วเจ้าจะต้องสั่งนะ ไม่สั่งนะ
ไม่สั่ง
คนละเจ้านะ
คนละเจ้า กระแสเข้ามาซิดีกว่า
กระแสเข้ามาสิ
ครับ
ใครเต้นเพลงนี้ ขอให้มีโชคมีลาภ
ครับผม เฮีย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 เข้ามา กระแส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 เข้ามา เฮีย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 เข้ามากระแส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 เข้ามา ฝากขอบคุณรักฝากดวงใจน้องแต่คนหัวนั่งมองฉันต้องขอ สิใครเข้ามา เต้นเข้ามา ถ้าจะเรียรักสาวต้องเอาไว้ ก่อนนะถ้าจะให้หวานไปทุกรักผ่านหวานขึ้นมาได้ ว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ไหนกัน ยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามา ยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามา มาก็น่า หุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องนางแมวนอนในกุฏิให้คนมือแม่ขูดมะพร้าว บีบกะทิเมื่อไร จะได้ เจ้าตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาปากตั้งว่าสองว่าโทยังหา เกิดมาเป็นชายข้าบ่อายกันอีกกี่วันจะได้ก็ให้แน่ ยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ โอ้ ครับ มันมาก